สวัสดีจ้า เสียงทีวีดังหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะมา ยำขนมจีนให้ดู มีคนถามเข้ามาเยอะเยอะนิวก็เลยโอเคเดี๋ยวนิวทำเป็นคลิปลงให้กันแล้วกันเนาะ พริกแล้วแต่เราจะใส่ พริก ยำขนมจีน ขนมจีนนิวใช้ขนมจีนเวียดนามจ้ะ ขนมจีนนิวกินไป หมดแล้ว ก็ใช้ขนมจีนเวียดนาม ขนมจีนเวียดนาม ห่อมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เด้อ คล้ายๆนิวเคยกินของสอขนมเส้นอยู่จ้ะ แบบเดียว รสเขาเรียกอะไรล่ะ มันคล้ายๆกันเลย รสชาติมันคล้ายๆกันมันจะแบบมันจะเหนียวนุ่มคล้ายๆกันเลยจ้ะ ใส่ชูรสหน่อยกันกระเด็น มาละตัวยุ่งอะ ปลาร้า ปลาร้าตำมั่วจ้ะปลาร้าตำมั่วเด้อแล้วก็ น้ำปูอ้าว บักนี่นี่ วุ่นวายชายทะเลลูกชายก็ได้ กิน มันไม่เอาให้กิน รักกินเส้นขนมจีนบักเนี่ย เอามาเอา เดี๋ยวเอาเอาลูกอะ กระทอมอะ กินดีๆนี่ มากินในนี้ นี่ ทอม นิวใส่ประมาณ10 กว่าเม็ด กินขนมจีนนะลูก แล้วก็เอาใส่ ลบลบ ล้างตูดครกหน่อย เสียดายพริก นี่จ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าตำเป็ดน้ำปลาร้าดิบจ้ะ น้ำปลาร้าดิบ อย่างว่าเนี่ยเนาะ ทำ เอ้า ลืมใส่น้ำปู ไม่เป็นไรเดี๋ยว ขยำลงไป ที่จริงเราต้องตำด้วยจ้ะ ต้องตำ มันถึงจะเข้ากัน หนูลืม ใส่น้ำปู ที่จริงเราต้องทำตำไปกับพริกด้วยจ้ะ โอ้ น้ำลายไหล ใส่มะนาวจ้ะ ไม่บอก มะเขือเทศ มะเขือเทศเชอรี่เด้อ แล้วแต่ใครมีแบบไหนก็ใส่ไปจ้ะ ผักชีไปเรื่อย ปู ขี้กระปูดอง เมื่อวานไปไอ้นี่มาจ้ะ ไปซื้อขนมจีนเวียดนามมา ซื้อจากที่ฟู้ดแลนด์ สุดยอด ขนมจีนจ้ะ ครึ่งห่อได้นี่หนูต้มอ่ะ อันนี้ครึ่งห่อ มันที่นิวโชว์เมื่อกี้นั่นเนี่ย อันนั้นอีกครึ่งห่อ ได้หลาย โอ้ย โทษจ้ะ ผัก ต้นหอม คือเก่าเนี่ยจ้ะ พริกปาปริก้า ผักชีลาว ถั่วพู มะระขี้นก เสร็จแล้วจ้ะ ชะอม ชะอมลวกจ้ะ จะกินกับน้ำพริกนะ แล้วเนี่ยนะจ้ะ ยำขนมจีนอยู่ง่าย คือถ้าปลาร้าอร่อย มันก็ทุกอย่างมันก็โอเคจ้ะ แต่ว่าถ้าปลาร้ามันไม่อร่อยอย่างเงี้ย มันทำมันอะไรมันก็ไม่อร่อย ใส่น้ำปูไปแล้วแซ่บ จ้ะ เสร็จแล้ว ไปกินยำขนมจีนกันเด้อ ไปจ้ะ